เราชมรถด่วนพิเศษ สี่สิบ นะครับ ที่ล่าช้ามา หนึ่งชั่วโมงครึ่ง เนื่องจากรถเครื่องยนต์อาการไม่ดีนะครับ เร่งเครื่องไม่ออก วิ่งความเร็วได้แค่ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ทำให้วันนี้ช้าเยอะ
อะไร
รถเร่งไม่ออก วิ่งได้แค่หกห้า เอ้ยแน่นครูบัววอให้ครูคุมวอถามเลยให้ครูบัววอถามว่าวิ่งได้เท่าไหร่ <laughs> บอกวิ่งได้หกห้า
โปรดทราบที่นี่สถานี บ้านโป่งก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
Attention please. Welcome to Banpong Station.
เร่งไม่ ออกอะ
Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates for choosing our services and looks forward to serving you again.
ใช่อะ
Thank you.
ไม่วิวเลยอะ
ไอ้คันสุดท้ายไอ้ไอ้คันสุดท้ายเครื่องดับอ่ะเนี่ย ไม่มีเสียงเครื่องอะไรคันสุดท้ายอะ แต่วิ่งได้แค่สองเครื่องอะ